มีคำถามต่อความรักหรือความผูกพันที่รุนแรง
ค่ะ อืม
ตั้งแต่แรกพบอาจเป็นผลจากอดีตชาติได้หรือไม่เป็นไปได้อ่ะพี่โอล่ะมีไหม
อันนี้เป็นไปได้
คือคนจะรักกันชอบกันมันคือหลงหลงคืออยากได้
ครับ อืม
เออ
อยากได้เพราะอะไรป่ะสเปคกูอะ
อืม
อืม
สวยสุขสเปคถูกใจถูกสายตาถูกไปหมดเลยจริตได้ทำไงล่ะทีเนี้ยวันนี้ความหลงความอยากได้เริ่มมาแล้วแต่ถามว่าอยู่ด้วยกันได้ไหมอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกเพราะไม่ใช่คู่กันเพียงแต่มีความอยากได้ความต้องการคนที่เป็นคู่กันจริงๆเนี่ยคือการคบกันมันไม่ผิดเลยหรอกคนที่เป็นคู่กันต้องเรียนรู้กัน
อืม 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 ครับ อืม
อืม
ต้องเข้าใจกันความรักมันเป็นนิยามแต่คนที่อยู่ด้วยกันจริงๆคือความเข้าใจเหตุผลคือความเข้าใจ
อา การให้อภัยความเข้าใจ
รักหลงมันคู่กันนะมันก็อยู่ประมาณแบบนั้นแต่คือการที่อยู่ด้วยกันได้ต้องศึกษากันก่อนรู้สถานะตัวเองเขากับเราก่อนเพราะมีความจริงใจขนาดไหนแบบไหนลองเชิงลองไปลองมานี่แหละ
อืม อืม ครับ อืม
อืม
พี่พูดได้พี่อยู่คนเดียวไง
อ
ครับ
แล้วก็ต้องลองต้อง
า
test ดูว่าเขารักเราจริงหรือเปล่า
เอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
อ
อืม
test มาหลายคนแล้ว ไม่ผ่าน
<chuckles> ไม่ผ่านอยู่คนเดียวดีกว่า
test อดีตชาติ <laughs> แต่จริงๆถ้าสมมติว่าผมมองอ่ะเรื่องนี้ถ้าเอาเรื่องของอย่างที่บอกเรื่องของ
ค่ะ
ครับ
เจ้ากรรมนายเวรอ่ะ
ค่ะ
ครับ
คือต้องทำอะไรร่วมกันมา
ใช
ใช
จริงๆมัน่ก็คือคำตอบเรื่องคำว่าอดีตชาติแหละ
่
ครับ
เพราะว่าทั้งหมดมันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้ว
ใช่ มันคือวิบากกรรมร่วมกันน่ะ
พอผ่านมาแล้วมันคืออดีตชาตินั่นแหละประมาณ
ค่ะ
คนเรามันมีเวรกรรมที่ต้องมาเจอ
นั้น ครับ
ใช
อ่าฮะ
กันเอาตามห่ลักศาสนาเนี่ยคือคนมาเจอกันในเวรกรรมเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันทั้งนั้นแหละ
ครับ
ใช่
อืม
มันไม่มีใครมาแบบคู่อะไรเยอะแยะมากมายขนาดนั้นหรอก